สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชะมะแอร์ ชาแนล นะครับผม วันนี้ชะมะแอร์ก็จะพาเพื่อนๆมาชม เจ้ผึ้งทำผัดเนื้อใส่สับปะรดนะครับผม นี่ครับผม ก็ตามขั้นตอนนะครับผม ทำพริกแกงก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม พริกแกงนะครับผม นี่ครับ คั่วพริกแกงก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับผม นี่ก็คั่วพริกแกงเสร็จแล้วนะครับผม <coughs> ตอนนี้ก็เอาเนื้อลงนะครับทุกท่านนะครับผม เนื้อลงนะครับผม เนื้อก็ติดมันด้วยนะครับผม เนื้อติดมันหน่อยๆนะครับผม หยอดน้ำลงไปนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการปรุงแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม ทำการปรุงแล้ว ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลนะครับผม ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลานะครับทุกท่าน ขั้นตอนการปรุงนะครับผม คือการทำนะครับผม นี่ก็สุกแล้วนะครับ คั่วพริกแกงสุกแล้วนะครับผม นี่ก็เอาสับปะรดลงนะครับผม สับปะรดลงนะครับผม สับปะรดก็สับเป็นชิ้นๆนะครับผม ชิ้นเล็กๆนะครับผม สับปะรดก็ใช้สับปะรดแกงนะครับทุกท่านนะครับผม ใช้สับปะรดแกงนะครับผม นี่ครับผม สีสันน่าทานนะครับผม ก็จะเป็นผัดเนื้อ สับปะรด ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม ใกล้แล้วนะครับ แล้วนะครับท่านนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม นะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ถึงครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม นะครับ โหระพาโรยลงไปนะครับผม ใส่เยอะหอมเยอะนะครับผม อร่อยนะครับผมทุกท่านนะครับผม นะครับ ผัดเนื้อสับปะรดนะครับผมผัดเนื้อสับปะรด สับปะรดโหระพานะครับผม นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ น่าทานแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ชะมะแอร์ ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม นะครับผมโอ้สีสันน่าทานมากๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม ตักข้าวสวยร้อนๆมาแล้วก็ราดเลยนะครับผม นะครับผมไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม ก็บ๊ายบายนะครับผมนี่หน้าตานะครับผมหน้าตาแกง ผัดสับปะรดเนื้อนะครับผมหน้าตานะครับผมดูหน้าตานะครับผม สับปะรดเนื้อนะครับผมผัดเนื้อสับปะรดนะครับผมมีอีกชื่อนะครับผม นะครับผม ตักข้าวก่อนนะครับทุกท่านนะครับผมตักข้าว ร้อนๆมาราดก่อนนะครับทุกท่านนะครับผมอร่อยอร่อยนะครับผม นี่นะครับผม